สดใสทุกวัน ฟังมีสุขทีวี ปรัชญาจังจื้อ จังจื้อเป็นชาวเมืองซ่อง มีชีวิตร่วมสมัยกับเม่งจื้อ เป็นนักปรัชญาจีนคนเดียวที่สอนหนักในทางละโลกิยวิสัย เขาเคารพนับถือเหลาจื้อมาก ทำหน้าที่อธิบายคติธรรมของเหลาจื้อ จังจื้อใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย เขาไม่ปรารถนาลาภยศชื่อเสียงใดๆ เขามองเห็นการเมืองเป็นเรื่องที่ขาดคุณธรรม จึงไม่ยอมรับตำแหน่งใดๆ เหมือนกับเมธีคนอื่น เช่น ขงจื้อ เม่งจื้อ บักจื้อ ซึ่งล้วนแต่ผิดหวังมาก่อน ทัศนะของจังจื้อเห็นว่าโลกและชีวิตเกิดมาด้วยวิวัฒนาการ แบบเดียวกับทัศนะของชาลส์ ดาร์วิน จังจื้อกล่าวว่าชีวิตเริ่มต้นจากจุลินทรีย์ที่แหวกว่ายอยู่ในสายชล แล้ววิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงสภาวะจนกลายเป็นมนุษย์ ความเห็นของเขาน่าทึ่งมาก ที่เขาพูดถึงทฤษฎีวิวัฒนาการแห่งชีวิตไว้ก่อนดาร์วินจะพูดถึง 2,000 ปี จังจื้อปฏิเสธเรื่องพระเจ้าสร้างโลก เขาว่าโลกดำรงอยู่ด้วยธรรมชาติของมันเอง จังจื้อชี้โทษของความรู้ที่ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดว่า เสือต้องตายเพราะหนังมันสวยงาม ลิงถูกจับเพราะมันฉลาด บางครั้งจังจื้อก็สอนคล้ายทางสายกลางแบบพุทธ เช่น ครั้งหนึ่ง เขาพร้อมศิษย์เดินทางผ่านป่า เห็นต้นไม้ใหญ่แต่ไม่มีใครสนใจ คนตัดไม้ไปตัดต้นอื่น เขาจึงถามว่าทำไมไม่ตัดต้นใหญ่นั้น คนตัดไม้บอกว่า ต้นนี้เป็นไม้เนื้อไม่ดี ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ เขาจึงสอนศิษย์ว่า ต้นไม้ต้นนี้ดำรงอยู่ได้เพราะไม่มีประโยชน์ จึงรอดพ้นอันตราย เขาเดินผ่านป่ามาได้แวะพักบ้านสหายเก่าคนหนึ่ง สหายท่านนั้นได้สั่งให้คนใช้ไปฆ่าห่าน เอามาทำอาหารเลี้ยง คนใช้ถามว่าจะให้ฆ่าตัวไหน สหายจังจื้อบอกให้ฆ่าตัวที่ไม่ร้องเถิด เพราะไม่มีประโยชน์ ศิษย์จังจื้อจึงถามอาจารย์ว่า ตกลงสิ่งที่มีประโยชน์กับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ สิ่งไหนจะอยู่อย่างปลอดภัย จังจื้อหัวเราะแล้วตอบว่า ฉันขออยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ จึงอยู่รอดปลอดภัยอันธรรมดาผู้รู้ย่อมไม่ยึดติดกับโลกธรรมมากนัก ไม่ยินดีในชื่อเสียงลาภยศก็ย่อมไม่ทุกข์มาก อุปมาดังพญามังกร บัดเดี๋ยวก็แผลงฤทธิ์ บัดเดี๋ยวก็หายเข้าไปในกลีบเมฆ ถ้ารู้มากไปก็เหนื่อย ถ้าโง่มากไปก็จะถูกรังแกเอารัดเอาเปรียบ ไม่อาจพ้นภัยได้เช่นกัน ถ้าหากคุณชอบช่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ